ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องเปิ้ลเนี่ยนะครับพบกันเป็นประจำ นะครับเทคนิคแล้วก็สิ่งดีๆเช่นเคยนะครับวันนี้ นะครับเราก็จะมาดูวิธีการนะครับ บางคนอ่ะถามว่า ถ้าเราเนี่ย ทำ YouTube แล้วจะได้เงินหรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้มีคนมาถามว่า FC YouTuber ถามว่าพี่แล้วทำ YouTube เนี่ยได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับก็ตีก็ประมาณ จะได้เงินหรือเปล่าก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับมีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสอบถามเข้ามาว่าทำ YouTube เนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงก็จะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งบางทีเราทำ YouTube นะได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็คือตอนเนี้ย ผมเนี่ยทำประมาณน้องเปิ้ลเนี่ยทำประมาณ5ปีนะ5ปีโอ้โห5ปี4ปี5ปี3ปีเนาะ เมื่อก่อน2ปีอ่ะ2ปี1ปีทำ YouTube เนาะ ทำ YouTube มานานมากแล้วผู้ติดตามมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยทำ YouTube แล้ว เจอผู้ติดตามนะ ประมาณ200คนนะของน้องเปิ้ลเนี่ยก็มีประมาณอยู่ที่100กว่าคนนะ100กว่า Subscribe นะครับ100ผู้ติดตาม นะครับแล้ว YouTube เนี่ยมันก็ดันขึ้นให้นะครับ ซึ่งบางทีอ่ะ เราเนี่ยจะทำ YouTube ยังไงให้ได้ผู้ติดตามเยอะๆนะครับซึ่งตอนนี้น้องเปิ้ลมีผู้ติดตามนะเปิ้ล Channel นะครับมีผู้ติดตามประมาณอยู่ที่ 4,900 นะ 4,900 กว่านะ ซึ่งบางทีมันก็จะเยอะเนาะมันก็จะครบ 5,000 Subscribe แล้วนะก็จะประมาณนี้กันเลยนะโอเคไหม ซึ่งตอนนี้นะครับเมื่อก่อนน้องเปิ้ลมีผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ500กว่าคนนะ800กว่าคนเลยมาก็1,000 คนแล้วนะครับพอมาเสร็จมันก็ YouTube นะมันก็ดันขึ้นเป็น1,000 คนแล้วนะครับก็ประมาณ 2,000 3,000 นะครับแต่ว่าบางทีอ่ะถ้าเราทำ YouTube นะครับเราจะได้เงินหรือเปล่าได้เงินไหมได้เงินจริงไหมนะครับก็คือได้เงินจริงครับแต่ว่าจะได้เงินเข้าบัญชีธนาคารไหนก็คือธนาคารที่เราผูกไว้นะครับก็คือธนาคาร ทหารไทยธนชาตนะหรือ TMB ธนชาตนะ ก็สามารถรับเงินได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทำ YouTube เนี่ยเขาหักกี่เปอร์เซ็นต์นะก็ หักประมาณอยู่ที่300กว่าบาทนะ300กว่าบาทหรือ350บาทนั่นเองนะครับ300ถึง400นะ400กว่าบาทนะ500นะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเราทำ YouTube แล้วเราจะได้เงินเข้าบัญชีธนาคารไหนเข้าบัญชีธนาคารคน1,000 Subscribe ขึ้นไปแล้วมีผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ1,000คนแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมงมาจากไหนคนดูครับแต่ว่าตอนนี้ เรามีผู้ติดตาม 4,000 ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ จากปัญหาที่คนไม่เข้ามาดูนะครับ เราต้องทำคลิปแบบคอนเทนต์นะครับ เนียนๆนะครับ จะได้มีคนเข้ามาดูเยอะๆนะครับ ทำ YouTube เกี่ยวกับอะไร บางคนอ่ะตัดต่อเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ทุกคนตัดต่อเป็นอยู่แล้วนะครับ ผมไม่บอกหรอกว่าตัดต่อยังไงนะครับเพราะว่ามีคลิปใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับ กดกระดิ่งตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ